เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
มาเรื่องราวในวงการบันเทิงกันดีกว่า
อืม
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องร้อนแรงที่แชร์กันในโซเชียลเยอะมากๆเป็นเรื่องของอักษรย่อเอาอีกแล้วคุณผู้ชมทำให้หลายๆคนปวดหัวทำให้หลายๆคนนอนไม่หลับและเชื่อว่าน้องฝนก็เป็นหนึ่งคนที่ได้อ่านข้อความเหล่านี้แล้ว
โอ้ ทำไมอ่ะ ว้ายจริง
หนูเชื่อไหมว่ามันเป็นข้อความที่แบบเหมือนเป็นการแฉดาราออกมาแบบนี้เชื่อไหมว่าเป็นเขาเนี่ย
มันแบบ เออ เออคือจริง มันคิดได้แหละแต่ฝนว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกเราก็มองโลกในแง่ดีเพราะว่าเราเป็นแฟนคลับเขา เอออะไรพูดอะไรยังไงยังไงอะไรเรื่องย่อเป็นยังไง
คือเรื่องเนี่ยเขาบอกแบบนี้ว่าเป็นคู่รักคู่หนึ่งที่เพิ่งเลิฟกันใหม่ๆเพิ่งรักกันใหม่ๆและหลังจากนั้นเนี่ยนะก็โหสร้างภาพการโปรโมทการ
เออ ค่ะ เอา
PR คู่รักกันไปทำงานเพื่อหวังงานอีเวนต์กันไป
ค่ะ
หลายๆคนไม่พุ่งเป้าไปคู่อื่นเลยค่ะคุณผู้ชมเขาพุ่งเป้ามาที่คู่นี้เลยนั่นคือคู่ของน้องเบสกับน้องตงตง
อืม ค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้เราเคยเล่าข่าวไปแล้วว่าน้องตงตงเนี่ย Happy Birthday น้องเบสอย่างหวานชื่นนะอย่างอบอุ่นเลย
อุ้ยหวานมาก
น่ารักมากๆแต่หลายๆคนก็บอกว่าเป็นการ
ค่ะ
PR หรือเปล่าเป็นการโปรโมทหรือเปล่า
เอา
จนมันมีเพจหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าคู่รักที่ดูหวานกันตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
หวานกันเกินหน้าเกินตาเขาเรียกว่าคู่รักลวงโลกอุ๊บแรงมากแม่มันต้องยังไงกันคะเป็นรักโปรโมทงี้แอปแอ้งี้คบกันเพราะจะได้มีงานคู่กัน
อ่า อืม ค่ะ เออ โอ้
นี่ไงประโยคนี้วลีนี้มันทำให้หลายๆคนพุ่งเป้าไปคู่น้องเบสกับน้องตงตงแต่อยากจะบอกตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเราเป็นหนึ่งคนที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารของน้องเบสกับน้องตงตงและเห็นพัฒนาความรักของทั้งคู่
แรง แรง ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่า คิดแบบนี้เหมือนกันเล็กซี่ก็เป็นคนหนึ่งที่คิดว่าเฮ้ยโปรโมทละครหรือเปล่า
อืม เฮ้ยสร้างกระแสหรือเปล่าเออ
คิดเหมือนกันใช่ไหมตอนแรกนะคิดแบบนี้แต่หลังจากที่เราได้เห็นพัฒนาการความรักของทั้งคู่เนี่ยก็
อืม ค่ะ
เขารักกันจริงว่ะเขาดูแบบว่ามันดูไม่ปลอมอ่ะอันนี้พูดจากใจนะคุณผู้ชมดูไม่ปลอมอ่ะเวลาเขาไปไหนมาไหนกัน
อืม
ใช่เลยอ่ะและอีกอย่างหนึ่งคือน้องเบสเนี่ยเขาเป็นเน็ตไอดอลเขาเป็นยูทูบเบอร์เวลาไปไหนมาไหนก็จะต้องมีกล้องในการถ่ายภาพไปไหนมาไหนเราก็จะเห็นเหมือนตามติดชีวิตของน้องเบส
ค่ะ เออ จ้ะ เออ
เวลาใครที่อยู่ใกล้น้องเบสเราก็จะรู้สึกว่าคุ้นเคยและอินอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆด้วยทุกครั้งที่น้องเบสนำเสนอเนี่ยนะทำให้รู้สึกว่า
อืม
เราก็เป็นหนึ่งในครอบครัวเขาเหมือนกันเนาะในฐานะคนดู
ค่ะ อื
และน้องตงตงเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของน้องเบสเราก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่เขาไลฟ์สดกันหรือทุกครั้งที่เขาอัดคลิปวิดีโอกันน้องตงตงก็จะปรากฏตัวอยู่บ่อยครั้ง
ม ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าถามว่าเป็นการโปรโมทเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาจะมีระยะเวลา
อ่ะ ค่ะ
วันละครั้งพอหรือวันละ2
อืม
ครั้งพอแต่นี่มัน บ่อยนะนานนะเจอกันเกือบวันหนึ่งเนี่ยหลายชั่วโมงอยู่เพราะเราแอบไปดูไลฟ์สดของน้องเบสบ่อย
เออ อ่าจริง เขาสนิท กันมากเลยอ่ะ
ใช่
ไม่แล้วก็คือแบบโปรโมทก็แต่เขาบอกรักจริงจังมากเลยนะตอนวันเกิดอ่ะเพราะวันเกิดพี่รักหนูนะหนูก็รักพี่ค่ะก็บอกรักกันไปกันมาแล้วเนี่ยอะไรยังไงอ่ะแล้ว
และอย่างหนึ่งคือต้องบอกแบบนี้น้องตงตงเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์
เออ ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยรักน้องเบสจริง
อ่าฮะ
เขาก็ยืนยันชัดเจนนะว่าเขามีความสัมพันธ์และรักเบสจริง
ค่ะ
ซึ่งข่าวพวกนี้มันอาจจะมีเพราะอะไรเพราะว่าอิจฉาจังเลยอ่ะทำไมคู่นี้หวานกันบ่อยจัง
เหรอ
อ่ะถ้ามองมุมกลับปรับมุมมองใหม่คุณผู้ชมถ้าเป็นคุณล่ะคุณมีแฟน
เออ
และคุณภูมิใจในตัวแฟนมากคุณรักแฟนมาก
เออ
คุณจะเปิดเผยไหม
เปิดสิ
คุณจะโพสต์แฟนทุก2 วินาทีไหม
เอ้า
อันนี้คือเป็นแทนใจคนเลยนะเหมือนเราถ้าเล็กซี่เป็นคนหนึ่งที่มีแฟน
เออ ค่ะ
จะเปิดตัวควงแฟนทุก1 วินาที
วินาทีเลยเหรอคะ
ฉันจะโพสต์รูปถี่มากๆนั่นคือเราภูมิใจและเรามีความสุขกับการโพสต์รูปเราภูมิใจที่ทุกโมเมนต์ของเราอยู่ใกล้แฟน
โอ้ตายแล้ว ค่ะ เออ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้คนที่อ่านข่าวอักษรย่อเนี้ย
อ่ะ
ขอคิด วิเคราะห์
อืม
แยกแยะให้ได้ด้วยว่าอันไหนคือรักโปรโมทอันไหนคือรักจริง
ค่ะ เอออันนี้มาจากไหนเนี่ยใครเป็นคนทำอักษรย่อเนี่ย
เพจหนึ่งจำไม่ได้ว่าเพจไหน
อ๋อเพจหนึ่งอ๋อเออแต่มันได้ยินมาเนาะไม่แฟนคลับก็ตกใจไงว่าเอ้าใช่หรอแล้วอักษรย่อมันแบบโอ๊ยมันโยงคู่นี้แต่ไม่นะวันเกิดเพิ่งผ่านมา
ใช่
happy อยู่เลย
จริง
แล้วจะใช่ได้ไงเอ๊ะยังไงนะเออก็รอดูต่อไปแต่ดิฉันว่าความหวานเขาก็ยังคงมีตลอด
ณเวลานี้ณตอนนี้เนี่ยเราสองคนนั่งยันแล้วก็นอนยันแล้วตะแคงยันว่าเขาไม่ใช่คู่รักที่จะมาโปรโมทอะไรแบบนี้หรอก
ไม่หรอกไม่หรอก
หางานอะไรไม่ต้องงานเยอะอยู่แล้ว
เออไม่หรอกนะก็รอดูเนี่ยแหละนะคะ
นี่เธอดูป่ะว่าเขาเปิดว่าเบสเนี่ยรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่อ่ะ
อืม
เบสรวยมากนะ
ใช่ไง
รายได้การเป็นยูทูบเบอร์ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
ใช่
ซึ่งเขาบอกแบบนี้เลยไม่จำเป็นที่ต้องมาออกงานเพื่อหางานคู่หรือว่าโปรโมทหางานคู่ใดๆ
เออ ค่ะ
ลำพังงานเดี่ยวๆของเบสเนี่ยก่อนที่จะมาเจอกับตงตงเนี่ยนะ
อ่ะ
ต่อคลิปเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วรายได้รวมไปถึงต่อเดือนคุณผู้ชม
เออ ค่ะ
รายได้แซงหน้าคุณพ่อสมรักนะจ๊ะ
ว้าย
คุณพ่อสมรักยังยืมเงินลูกเลย
เห็นไหมล่ะแต่เขาให้เงินพ่อให้เงินแม่เยอะมากเลยนะ
ใช
แต่เพราะฉะนั้นในข่าวนี้จะยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมให้กาลเวลาพิสูจน์ดูว่าความรักความหวานเขาเนี่ยมันจะยืดยาวขนาดไหนนะจ๊ะ
่
เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์